พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับเกม Yulgang อีกเช่นเคยครับ วันนี้เรามาว่าด้วยเรื่อง patch ใหม่ล่าสุดนั่นก็คือการจุติเซียนขั้น หก นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจะทำให้ตัวละครของพวกเราเนี่ยมีความแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมาก เพราะว่าจะมี skill ใหม่ๆ และขยายเพดานเลเวลให้กลายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แถมยังมีออร่ารอบตัวประกาศศักดาด้วยนะว่าเจ๋งแค่ไหน นอกจากนี้ยังมีแผนที่ใหม่และก็กิจกรรมต่างๆ มากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดพร้อมกันเลย แต่เนื่องจากว่ากว่าจะเก็บเลเวลครบเป็นเซียนหกได้เนี่ยมันใช้เวลานานแน่เลย งั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลไว้ให้อ่านประกอบกันละกันนะครับว่ามันเปลี่ยนอาชีพยังไง และก็มี skill อะไรบ้างนะครับ ส่วนใครที่จะกลับมาเล่นนะครับ แนะนำเซิร์ฟเวอร์ใหม่เลยนะครับ ก็คือเซิร์ฟเวอร์ราชันกระบี่นะครับ ดูคนดิแน่นเอียดเลยครับ เพราะว่าตอนนี้เขามีคูณ EXP นะครับ คูณกันยาวๆไปยันสิ้นเดือนกันยายนเลยอะนอกจากนี้ยังมีตัว EXP buff เพิ่มขึ้นให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยได้มีการจัดตั้งปาร์ตี้เล่นกับผู้เล่นอื่นนั่นเองนะครับ เนื่องจากเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ ผมยังไม่ได้สร้างตัวละครเลยครับ ซึ่งอาชีพเนี่ยยังคงมี สิบสาม อาชีพเท่าเดิมนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ใครอยากเล่นอาชีพไหนก็จัดไปได้เลย โอ้ดูคนสิ คนอย่างเยอะเลยแล้วใส่ชุดเหมือนกันหมดเลย อ่าก็เนื่องจากว่าเกมเขามีแจกของเนาะ เปิดกระเป๋าขึ้นมาเนี่ยเห็นเลยว่าเขาแจกของทันทีเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเล่นเลยเนาะ ก็จะมีหลายอย่างนะครับ ที่สำคัญหน่อยก็จะเป็นอันนี้เนาะ เป็นกล่องเติบโตครับ เพราะว่าเวลาที่เราเล่นเก็บเลเวลจนถึงแล้วเนี่ย มันจะได้รับไอเทมเพิ่มเติมจากการเปิดกล่องด้วย ซึ่งของที่อยู่ภายในกล่องจะเป็นไอเทมสนับสนุนการเล่นนะครับ แล้วก็ได้ลูกหมีด้วยนะ ที่เมื่อกี้เห็นคนอยู่กับลูกหมีเต็มเลยใช่ไหมครับ เนี่ยแหละครับ เปิดกล่องนี้เดี๋ยวก็ได้แล้วครับ ได้แบบฟรีๆครับ แล้วดีด้วยนะ เพราะว่าจะได้รับค่าประสบการณ์และค่าพีชิตเพิ่ม และมันไม่ได้มีแค่นี้นะ มันมีเซิร์ฟคูณ buff คูณอะไรกันอีกเยอะแยะเลย เดี๋ยวค่อยพาไปดูกันละกัน แล้วกล่องนี้เนี่ยมันจะได้รับกล่องที่เลเวลสูงขึ้นด้วย อย่างเช่นตอนเราเลเวลสิบ เปิดกล่องเลเวลสิบใช่ได้กล่องเลเวลสามสิบห้า เปิดกล่องเลเวลสามสิบห้าก็จะได้กล่องเลเวลหกสิบ และได้รับไอเทมอื่นๆด้วย มันก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนถึงกล่องเลเวลร้อยนั่นเองนะครับ คือเรียกได้ว่าแจกกันระเบิดระเบ้อเลย อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือการแข่งขันเก็บเลเวลนั่นเองนะครับ ที่เซิร์ฟเวอร์ใหม่เท่านั้นนะครับ ก็จะมีโอกาสได้รับชุดคลุมฮันนี่บีชุดผึ้งสุดน่ารักไปด้วย เงื่อนไขคือท่านผู้ชมต้องแข่งกันเก็บเลเวลนะครับ สามสิบ อันดับแรกเนี่ยจะได้ชุด costume แน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าอันดับหนึ่งเนี่ยจะได้ของมากขึ้นเห็นไหมอันดับสอง สามก็ของมากขึ้นก็ตามนี้แหละนะครับ และถ้าเกิดว่าเราแข่งกับ สามสิบ คนไม่ไหวเนี่ย แค่เราไปเล่นให้ตัวละครเนี่ยเปลี่ยนเป็นเซียนขั้นสองเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไป ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับชุดคลุมผึ้งเหมือนกันครับ อันนี้เขาจะสุ่มจับ สิบ รางวัลเลย สำหรับกิจกรรมเหล่านี้จะหมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ใครที่คิดถึงแล้วก็อย่าลืมกลับมาที่โยกังออนไลน์นะครับ ส่วนการคูณ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันมีกิจกรรมปาร์ตี้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมตั้งปาร์ตี้อ่ะจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันมีอยู่แล้วกิจกรรมนี้นะครับ แต่พอเซิร์ฟเวอร์ใหม่เปิดอ่ะเขาปรับให้เราได้รับค่า อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นเซิร์ฟใหม่มันมีแต่ผู้เล่นหน้าใหม่ใช่ป่ะ ก็จะได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเซิร์ฟเก่าเนี่ยมันจะมี buff ปาร์ตี้ผู้หวนคืนด้วยก็คือเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยแหละกลับมาเล่นใหม่นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามาปาร์ตี้กับผู้เล่นใหม่จริงๆเนี่ยก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นไปอีกกลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับส่วนผู้เล่นเก่าที่ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ กลับเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์เดิมของตนเองเนี่ยจะได้รับไอเทมสนับสนุนเป็นเวลา สิบสี่ วัน สิบสี่ รายการกันไปเลยทีเดียวเชียวนะ สำหรับกิจกรรมเหล่านี้จะหมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ คราวนี้เรามาดูกิจกรรมที่น่าสนใจอีก สอง กิจกรรมนะครับ กิจกรรมแรกคือพยัคฆ์คลั่งพิชิตคำรามนะครับ อันนี้คือจะเป็น quest รายวันครับ จะทำให้เราได้รับค่าพีสูงสุด หกแสน ต่อวันเลยนะ เยอะมากครับ ซึ่งกิจกรรมนี้จะหมดแค่ สาม สิงหานะครับ จะไม่เท่ากิจกรรมที่ผ่านๆมาแล้วนะโดยกิจกรรมนี้เนี่ยท่านผู้ชมต้องเลเวล สามสิบห้า ก่อนนะ ก็ให้มาหาผู้ดูแลสายฟ้าใช่ไหมครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับพี่โล้นเหล็กไหลนั่นแหละ อยู่บริเวณด้านขวาบนของเมืองอ่ะเนาะ ต้องเลเวล สามสิบห้า ก่อนนะ ถึงจะทำภารกิจได้ครับ เงื่อนไขเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยกันละกันว่า ให้ท่านผู้ชมไปฆ่า monster ตัวไหนก็ได้ที่เลเวลไม่เกินเรา สิบ เลเวลครับ ทั้งบวกลบนะ ต่ำกว่าเรา สิบ เวล สูงกว่าเรา สิบ เลเวล ห้ามเกินเท่านี้นะครับ และเราก็จะได้รับไอเทมวิญญาณคลั่งพิชิตคำรามมานะครับ ก็ให้สะสมให้ครบ ห้าร้อย ชิ้นเลย แล้วเราก็กลับมาส่งเนี่ย เราจะได้รับแต้มพิชิต หนึ่งแสน หน่วยนะครับ แต่ว่าทำได้วันละครั้งถูกไหม ทีนี้มันจะมีอีก quest หนึ่งนะครับ มีคำว่า เอส พี ต่อท้าย อันนี้เหมือนเมื่อกี้เลย แต่ว่าเราต้องจ่ายเงินเพิ่ม ห้าสิบ ล้านสลึงนะครับพอเราไปทำ quest อะไรมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาส่ง quest นี้เนี่ยมันจะได้ ห้าแสน นะครับ ซึ่งเราสามารถรับ quest พร้อมกันได้ แต่มันมีเงื่อนไขอยู่ตรงที่ว่าไอเทมวิญญาณคลั่งพิชิตคำรามเนี่ยมันจะเก็บได้แค่ ห้าร้อย ชิ้นเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมแวะมาส่ง quest ด้วยกันแล้วกันครับ เพราะว่าเก็บไปมากกว่านี้ไม่ได้ ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งครับ Newbie Special Sale นะครับ ขายไอเทมสุดพิเศษสำหรับมือใหม่ เก้า บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือจะหมดเขตวันที่ สาม สิงหาคมเช่นเดียวกันรายชื่อไอเทมก็ตามนี้เลยครับ ซึ่งสามารถซื้อได้แค่ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับว่าราคา เก้า บาทจริงๆ มีหลายรายการมากๆครับ ถ้าถามผมว่าผมจะซื้ออะไร อันนี้ตอบแบบไม่อวยเลย ซื้อหมดเลยครับ เพราะว่ารวมกันแล้วเนี่ยร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองครับ ถูกมากๆแต่ถ้าจะให้เลือกจริงๆก็คงเอาเป็นพวก อี เอ็กซ์ พี เนี่ยแหละนะ เนื่องจากเซิร์ฟมันคูณด้วยใช่ป่ะ เราซื้อของคูณ อี เอ็กซ์ พี เข้าไปอีกมันก็ยิ่งคูณกันไประเบิดระเบ้อเลยนะครับ หรือว่าจะคูณ drop ก็ได้อะไรก็ได้อ่ะลองดูกันละกันอันนี้ แล้วแต่คนจะเปย์ครับ ว่าห้ามกันไม่ได้เรื่องการเปย์ ส่วนคนที่จำไม่ได้ว่าเล่นยังไงนะครับ ผมเคยทำคลิปรีวิวสอนการเล่นด้วยนะครับ คือจะเป็นแบบเล่นเบื้องต้นเลยอ่ะสำหรับคนที่ลืมไปแล้วสามารถไปดูคลิปนั้นได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งข้อมูลไว้ให้ด้วยนะฮะเป็นแนวทางในการเล่นเลยครับ ทั้งการทำ quest การเปลี่ยนอาชีพเก็บเลเวล การปล่อยบอทอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ สำหรับกิจกรรมคร่าวๆนะครับ ก็จะมีราวๆนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าขาดตกอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และผมมั่นใจว่าเดี๋ยวมันก็จะมีกิจกรรมเพิ่มเติมมาอีกแน่นอนครับ เพราะว่า Yulgang เนี่ยเปิดมาแล้วตั้ง สิบเก้า ปีนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นในเกมหรือว่านอกเกมนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจแล้วก็ลิงก์ Download อยู่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตามไปดูได้เลย